สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวงานที่ลูกค้าสั่งทำนะคะ อันนี้เป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 นะคะ เป็นงานที่ลูกค้าซื้อไปด้วยแล้วก็สั่งทำด้วยนะคะ ไอ้ที่ว่างานที่ลูกค้าซื้อแล้วก็สั่งทำฝักนี่เล่มละ690 บาทค่ะ จะมีทรงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นงานขายดีเลยค่ะ ขนาดใบมีดจะมีตั้งแต่ 9 นิ้วครึ่งนะคะ ถึง 11 นิ้วค่ะ เป็นทรงอีเนบเนาะ อีเนบเดินป่า เป็นงานพวกนี้เลยค่ะ ในชุดนี้ก็จะเตรียมจัดส่งวันนี้เลยนะคะ ขายเฉพาะตัวมีดเล่มละ690 บาทค่ะ แต่ถ้าลูกค้าจะรับพร้อมปลอกแบบนี้นะคะ พร้อมตัวฝักแบบนี้ ราคาจะเป็น 1,190 บาทค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็รัดปลอกหวายให้ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันค่ะ ถ้าลูกค้ารับพร้อมฝักก็ 1,190 บาท อันแบบนี้ที่มีอยู่ข้างนอกประมาณ 40 เล่มนะคะ จอยก็เตรียมจัดส่งให้นะคะ อันนั้นจะไม่มีฝักเนาะ เตรียมแพ็คส่งเลย ส่วนงานตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นโบวี่ใบ 8 นิ้วค่ะ เป็นงานโบวี่ใบ 8 นิ้วด้ามฝักไม้พยุงนะคะ นี่ ลูกค้าก็รับพร้อมฝักแล้วก็มีที่ร้อยเข็มขัดให้นะคะ ก็ไปใส่ที่ร้อยเข็มขัดได้แบบพกพามันจะได้สะดวกนะคะ นี่ อันนี้ราคาพร้อมฝัก 2,200 บาทนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นงาน cutting เนาะ เป็นแลมโบ้ แลมโบ้ค่ะตัวนี้ อันนี้ก็ใบ 8 นิ้วนะคะ นี่ อันนี้ก็ราคาเหมือนกันค่ะกับโบวี่นะคะ 2,200 บาท ด้ามฝักจะเป็นไม้พยุงค่ะ นี่ อันนี้ลูกค้าสั่ง2เล่มนะคะ จอยเลยลดราคาให้พิเศษเนาะ อ่ะส่วนมีดพกสั้นเล็กนี่นะคะ อันนี้ใบมีดยาว5นิ้วนะคะ ด้ามฝักก็เป็นไม้พยุง อันนี้ราคา 1,500 บาทค่ะ หั่นสับซอยได้สบายนะคะ เอาไปหั่นสมุนไพรเนาะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนมาถึงงานตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นงานโบวี่ค่ะ ลูกค้าขอเป็นด้ามฝักประดู่นะคะ แต่ว่าช่างทำเป็นไม้พยุงให้เลยเนาะ นี่ก็ไปพร้อมที่รอยเข็มขัดนะคะ เล่มนี้ใบยาว 11 นิ้วค่ะ นี่ก็เตรียมจะส่งให้วันนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้ใบ 11 นิ้ว ไปพร้อมตัวฝักแบบนี้นะคะ อันนี้ราคา 2,500 บาทค่ะ แล้วก็ลูกค้าสั่งแท่นวางไปด้วย1อันนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้เลย แท่นวางแบบนี้อันละ500 บาทค่ะ นี่ วางดาบวางมีดวางอะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะก็จะไปพร้อมแท่นวางแบบนี้เลยค่ะ นี่ ถ้าลูกค้าสนใจแบบไหนนะคะ ก็แคปหน้าจอนะคะที่จอยเอามารีวิวแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ตรงที่ปักหมุดเลยนะคะ จะมีลิงก์ไลน์ให้เนาะ ลูกค้าก็กดเข้าไปตามลิงก์นะคะ มันจะขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์เลยค่ะ ลูกค้าก็ add friend ได้เลยนะคะ ส่วนงานที่ลูกค้าสั่งทำตอนนี้ก็รอหน่อยนะคะ เพราะว่าจอยก็ทยอยให้ช่างทำออกไปตามคิวนะคะ ลูกค้า ส่วนลูกค้าที่สอบถามเข้ามาว่ามีเหล็กตลับลูกปืนไหม มีเหล็กตะไบไหมอันนี้คือที่ร้านไม่มีนะคะ ที่ร้านเราใช้ทำจะเป็น SUP 9 ทั้งหมดเลยค่ะ ตามนี้ละค่ะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ